ส่วนพฤกษศาสตร์อะไรไม่รู้ ชมวิวข้างบนถึงแล้วเหรอ โอ้ย สุดยอดเลยอ่ะ นอนนี่แม่มเลยส่วนพฤกษศาสตร์โหลานนี้น่านอนนะเนี่ยแต่จะให้ขึ้นอีกก็ขี้เกียจแล้ว พอเนาะ ผมจะไปทับเบิกอ่ะมันทางไหนอ่ะผมลงมาจากภูสวนทรายอ่ะ ยี่เพิ่งจะลงเนินมาโอ้โหเดี๋ยวขี่
ลงมานี่ก็
หนูบ้านอยู่ไหนอยู่นี่เหรอ
อยู่
คะ ลูกไหน คือตรงไหน เดิน8โลโชคดีน้องเอ้ยสูบกัญชาที่ฝ่า โอ้ เดี๋ยวผมค่อยบอกหลังไมค์ ชันสุดๆตามอยู่ท้ายเดี๋ยวดูกันว่าถ้าแบตไม่หมดนะ แล้วเลาะเล่นภูลงภูเรือมาขอให้ไปทางด้านซ้ายสวัสดีครับพี่ อีสานเหนือมา โอ้ยขาสั่น
ทางนู้นแหละครับทางด้านซ้าย
ก็ผมก็คิดว่าทางนู้นมันชันเพราะว่าผมลงมาเรื่อยๆแล้วเขาบอกถ้า บ้านต้องรบกวนด้วยฝากตัวด้วยวันนี้ เข้าป่าอีกเหรอวะเนี่ย เข้าป่าอีกเหรอ นะครับ
คิดว่าโอ้โหขับจากนู่นมาถึง
ชวนมานี่ก็เลยขออนุญาตนะขออนุญาตฝากตัวด้วยเลยครับผม
สบาย
ครับ
ข้าวก็มี
ครับแม่ครับพ่อครับผม
ไป
ก็ไว้เจอวัดอะดิ
มาเจอวัดศาลาข้างทางก็นอนเลย
อุ้ยไม่เอา
เนี่ย
ก็ไม่ต้องเย็นก็ได้ครับผมดื่มได้หมด ขออนุญาตนะผมล้างมือเนี่ย
แจ่วบอง
อันนี้เรียกแจ่วบองเหรอ
มันจะ
เนี่ยผักกาดเนี่ยกินลองกินดู
อร่อยครับ เหมือนในนี่เลย
ตามสบาย
ไปดูที่บนไอ้นี่มาส่วนพื้นมือไหว้สวัสดีน่ารักผมก็ทักคุย
แล้ว
นี่60 กิโลอ่ะ
ไปนอนที่พักตรงนี้เหอะอะไรอย่างเงี้ยแบบมันยังอีกไอ้นี่แต่ตอนโกหกโกหก
เราโกหกเราโกหก
อะไรนะ
เราก็หก
เรา
อีกที่ก็บอกว่าแหมมืดแล้วก็แล้วเมื่อกี้ลงมาตรงนี้พอมืดนะผมบอกเลย
ถ้าคนไม่มืดจะ
สนุกครับ เตือแมวที่นี่ตาปือง่วงเหรอ ง่วงหรือเปล่า
กลางวันก็เหมือนกัน
แมวจะตาโตเลยแต่กลางคืนเห็นนี่ มือนี้ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผม
เกิดอยู่สองคน
จะไป
สองคนได้ไหมเฮ้ยวะ
นั่งจะไม่อยู่ว่าไม่ส่งไม่มีใครส่งมึงแล้ว
เนี่ย
อ๋อเดินข้ามไปก็ถึงนะ
เออเนี่ยบ้านพี่สาวเนี่ย
เดินไปฝั่ง
เฮ้ยอันนี้
ฝ้ายใช่ไหมคนนั้นมันเมาแล้วมันเดินขึ้นแล้ว
ไป เปิดเลย
เมาทุกวันกินนิดเดียวก็เมาแล้ว
You should close your eyes if you wanna see my face. I live in disguise, we are lost in space.
สวัสดี
อะไร
เจ้าเมียว ลืมแค่นี้
หาต่อ
เมียวเมียว
บอกมาตอบวันไหน
ลืมตาสิลูก
เดี๋ยวตอนกลางคืนรู้เลยว่า
ไม่ลืมตาวะ
เดินไปหาใคร
นี่กลางคืนตาปือสงสัยโดน บ้านนี้ควันเยอะ
เข้าไปแวะเลยนะ
ผม
บ้านเขา มีสวนผักมันมีโรงผัก
That's what You chose, now it is your turn. One step too far, and I could choke. See, that's who you are. You're blowing the smoke. One word too much, and we
สูตรนี้สูตรนี้
รถพ่อดิงงไหมอันนี้
ไม่ถ้าแต่งแล้วมันแต่ง
ให้มันขี่ใช้งานได้ดิ ใจดีซะด้วยโอเค
One word too much, and we could fall. See, I miss your touch, but you never call. One step.
เพราะเราลวกเฉยๆไง
อ๋อ
เราลวกเฉยๆว่าที่นี่ปีมีครั้งเดียว
ไอ้สีอ่อนนี้ต้มนานเราใส่นี้ก่อน
ถุงหน่อไม้ดองเอาไหมลูก
หน่อไม้ดอง
เนาะเอามา
เดี๋ยวก็อย่างละอันเนี้ย
หน่อไม้ดองมา
เอา
อันนี้
ยังไงก็ขอตัวทุกท่านคุณแม่
สวัสดีลูก
น้อง
ขับรถดีคนเนี้ย
จ้ะ
แม่ละเอาไม่เป็นหรอกรับไม่เป็นอะไรไม่เป็นหมดเลย
จ้ะ หวานแน่นอนครับผม <laughs> กลัวแล้วจ้า กลัวแล้ว